ตรงที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือปลายของคลองส่งน้ำสายใหญ่แม่แตงนะครับ ที่จะรองรับปริมาณน้ำหลากในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง ที่จะลงสู่น้ำแม่ขาน ปัจจุบันนะครับ น้ำแม่ขานมีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ยังสามารถในการที่จะช่วยในการระบายน้ำในเขตเมืองที่จะลงลำน้ำแม่ขานเพื่อลงไปสู่แม่น้ำปิง บริเวณนี้ก็อาคารต่างๆที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการเพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตเมืองเชียงใหม่ ตลอดจนในฤดูแล้งสามารถกักเก็บน้ำไว้ให้ประชาชนเกษตรกรในเขตอำเภอแม่วาง และอำเภอสันป่าตองได้ใช้ประโยชน์ในการทำพื้นที่เกษตร ตลอดจนด้านท้ายน้ำก็มีฝายต่างๆที่จะทดน้ำนำไปใช้เพื่อการเกษตร ช่วยเหลือพื้นที่ในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตงนะครับ ก็เป็นส่วนที่จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอุทกภัยของเมืองเชียงใหม่ ขณะนี้อาคารต่างๆก็ได้แล้วเสร็จก็ได้มีการทดสอบการทำงาน ปัจจุบันสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของทีมเชียงใหม่ในการที่จะดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำหลากที่จะมาจากฝั่งตะวันตกของเมืองเชียงใหม่ที่จะเข้าสู่เมืองเชียงใหม่ครับ ครับ